เมนู Your Profile เมนู Your Profile หลังจากที่นิสิต Log in เข้ามาในระบบ iThesis แล้วนะครับ Log in เข้ามาในระบบ iThesis แล้วในส่วนของ Web Portal เรามาดูที่เมนูแรกนะครับ เมนู Your Profile ระบบจะ default เข้ามาเลยนะครับ หลังจากที่นิสิต Log in เข้ามาที่เมนู Your Profile นิสิตลองคลิกดูหรือว่าไม่ต้องคลิกก็ได้เพราะระบบจะ default มาเลยนะครับ ด้านขวามือจะมีเมนูย่อยอยู่ 2 เมนูของเมนู Your Profile นะครับ จะเป็นเมนู Basic Information และเมนู Contact Information เมนู Basic Information เป็นเมนู ที่จะแสดง รายละเอียดของนิสิตว่านิสิตอยู่คณะไหนเรียนสาขาวิชาอะไร ให้นิสิตตรวจสอบว่าชื่อหรือคณะหรือว่านามสกุลหรืออะไรพวกนี้ถูกต้องตามที่เราต้องการหรือเปล่า ถูกต้องตาม ชื่อของเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดนิสิตตรวจสอบแล้ว ชื่อไม่ถูกต้องสาขาวิชาไม่ถูกต้องให้นิสิตไปแจ้งงานทะเบียน แล้วก็ทำการแก้ไขข้อมูลนะครับ อันนี้มันจะดึงมาจากข้อมูลกลางก็ให้นิสิตตรวจสอบในเมนู Basic Information ต่อไป Contact Information Contact Information หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เบื้องต้น ที่นิสิตจะต้องใส่ข้อมูลก็คือ Student Email Student Email ระบบมันจะ default email ที่เป็น BOCES ID ของนิสิตมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดนิสิตจำเป็นจะใส่อีเมลอื่นๆ เพื่อให้ระบบส่งข้อมูลไป ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ระบบจะมีอีเมลที่เป็น default ของนิสิตอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ในที่นี้ก็ใช้ default ไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Student Mobile Phone ระบบบังคับให้ใส่ด้วย นิสิตจำเป็นต้องใส่เบอร์โทรเข้าไปนะครับ นิสิตใส่เบอร์โทรเข้าไปเลย อันนี้ระบบบังคับให้ใส่นิสิตจำเป็นต้องใส่นะครับ Student Mobile Phone ต่อจาก Student Mobile Phone จะเป็น Graduate Staff ตรงนี้นิสิตไม่ต้องยุ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลระบบนะครับ หลังจากที่ใส่อีเมล address ไปแล้ว กับใส่เบอร์โทรไปแล้วนะครับ ก็ให้คลิกปุ่ม save คลิกปุ่ม save ไปเลยครับ คลิกโอเคไป จะแสดงว่า save success แล้วที่ปุ่มสีเขียวด้านนี้นะครับ ตรงนี้เป็นการกรอกข้อมูลเบื้องต้นของ Contact Information แล้ว ต่อไป เมนูถัดไป เมนู Workflow นะครับ เมนู Workflow นี้ จะสาธิตแล้วก็ อันนี้อาจจะไม่สาธิตอาจจะลองคลิกเข้าไปให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง เมนูนี้เราไม่จำเป็น ต้องให้นิสิตใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดนิสิตจะใช้ก็ไปลองเล่นดูได้ แต่ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ อันนี้จะเป็นเมนู Workflow เป็นเมนูที่ใช้วางแผนเกี่ยวกับการทำงานวิจัยของเรานะครับนิสิตจะลองใช้ดูก็ได้นะครับ ต่อไปเมนูที่ 3 เมนู ELECTRONIC FORM เมนูนี้จะเป็นเมนูที่สำคัญหน่อยนะครับนิสิตจะต้องใช้งานกันเยอะนะครับ นิสิตลองมาดูเมนู ELECTRONIC FORM ด้านขวามือจะประกอบด้วยเมนูย่อยนะครับจะประกอบด้วยเมนูย่อย 4 เมนูนะครับเมนูแรกคือ Topic นะครับ เมนูที่ 2 คือ เมนู Committee and Examiner เมนูที่ 3 คือ Biography เมนูที่ 4 คือ Template Setting นะครับเมนูแรกคือเมนู Topic เอาไว้ทำอะไรนิสิตลองดูนะครับเมนู Topic คือจะมี Topic TH แล้วก็ Topic EN ก็คือ Eng นะครับตรงนี้เป็นเมนูที่เอาไว้ใส่ชื่อ ปริญญานิพนธ์ หรือสาระนิพนธ์เราที่เป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็ Topic EN ก็เอาไว้ใส่ชื่อปริญญานิพนธ์เราที่เป็นภาษาอังกฤษถ้านิสิตมีชื่อปริญญานิพนธ์อยู่ใน Microsoft Word แล้วก็สามารถ Copy มาวางได้หรือว่าถ้าใครยังไม่มีอยากจะพิมพ์เข้าไปเลยก็ได้ในที่นี้เรายังไม่มีชื่อเรื่อง ผู้สอนจะขอพิมพ์คำว่าทดสอบไปก็ได้นะครับอย่างนี้อาจจะลองสาธิตดูคำว่าทดสอบ ชื่อเรื่องนะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษจะพิมพ์คำว่า test ไปให้นะครับ ก็เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ให้นิสิตจำว่าตาม format ของเรา ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ทั้งหมด ในที่นี้ผู้สอนจะใช้อย่างนี้แค่นี้นะครับแต่ถ้านิสิตมีชื่อยาวกว่านี้ก็พิมพ์ใส่เข้าไปนะครับหรือว่า copy มาวางเสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม save นะครับ คลิกปุ่ม save ก็จะมี status บอกว่า save successful แล้วในส่วนของ topic นะครับ ต่อไป เมนูถัดไปในส่วนของ Electronic Form คือเมนู Committee and Examiner นิสิตคลิกเข้าไปเลยครับ เมนู Committee and Examiner นะครับเป็นเมนูที่จะต้องเอาไว้ใส่ชื่ออาจารย์นะครับนิสิตจะต้องเริ่มแรกเลยนิสิตจะต้องใส่ชื่อ Advisor เรานะครับเป็นลำดับแรกก่อนเลยเพราะว่า Advisor เราจะมีผลกับระบบในเรื่องของการ approve แต่ละขั้นตอนนะครับหลังจากที่นิสิตคลิกที่ Committee and Examiner มาจะได้หน้าตาแบบนี้ให้นิสิตลองไปคลิกที่เมนู Select ดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง เมนู Select ก็จะปรากฏตำแหน่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานวิจัยของเรานะครับก็จะมีตำแหน่งอาจารย์ที่ปรึกษาที่ปรึกษาร่วมประธานกรรมการกรรมการภายนอกอะไรประมาณนี้แต่เบื้องต้นเลยถ้านิสิตใช้งานครั้งแรก ต้องใส่ข้อมูลเกี่ยวกับอาจารย์ที่ปรึกษาก่อนเลยให้นิสิตเลือกที่อาจารย์ที่ปรึกษาอย่างนี้นะครับหลังจากเลือกแล้ว จะเกิดหน้าจอขึ้นมาประมาณนี้นะครับอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนิสิตสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า search by name in English นะครับ พอเราเลือกอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วเราจะยังไม่เจอชื่ออาจารย์เราเลยนะครับตรงนี้ หลังจากที่เรารู้แล้วว่า advisor เราเป็นใครนะครับแต่คราวนี้ระบบของเรานะครับระบบของเราระบบ I4 เนี่ย พัฒนามามันไม่สามารถให้ search เป็นภาษาไทยได้นะครับ Search by name in English เพราะฉะนั้นนิสิตจำเป็นต้องรู้ ชื่อ advisor เรานะครับที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้ ให้ search ชื่อเป็นภาษาอังกฤษลองพิมพ์ดูเลยครับ อย่างเช่นของผมผู้สอนจะใช้ user test นะครับพิมพ์เป็น T ผมจะได้มาอย่างนี้นะครับผมเจอ advisor ผมแล้ว อันนี้จะเป็น user test นะครับ ผมใช้ teacher 02 นะครับใช้ teacher 02ผมได้แล้ว advisor ผมเป็น teacher 02 นะครับ ถ้าได้แล้วก็เลือกขึ้นมาจะปรากฏมาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าของนิสิตเดิมชื่อด้านบนของนิสิตจะเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นภาษาอังกฤษอย่างผมอย่างนี้นะครับ ต่อไป ด้านหน้าชื่อ จะมีช่องสี่เหลี่ยมสองช่อง นิสิตต้องรู้ตำแหน่งทางวิชาการของ advisor เรานะครับหรืออาจารย์ที่ปรึกษาเราว่าเขามีตำแหน่งทางวิชาการเป็นอะไร อย่างเช่นของผม อาจารย์ที่ปรึกษาผมตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ก็คือผศนะครับสามารถพิมพ์ของขึ้นเข้าไปตรงนี้ได้เลยครับ จะปรากฏผศโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้นิสิตคลิกที่กรอบสี่เหลี่ยมขาวๆที่โผล่มาตรงนี้นะครับคลิกไปได้เลย จะสังเกตเห็นว่าเราคลิกเสร็จปุ๊บแล้วตัวด้านบนจะเป็นตัวย่อ ด้านล่างจะเป็นตัวเต็ม สี่เหลี่ยมที่สอง ด็อกเตอร์พิมพ์ดอเด็กเข้าไปก็จะขึ้นมาลักษณะเดียวกัน ก็ให้เราเลือกเลยอันนี้เสร็จแล้วในส่วนของภาษาไทยนะครับ ต่อไปมาในส่วนของภาษาอังกฤษก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดิม ก็คือผศก็คือ assistant ก็พิมพ์ตัว A เข้าไปนะครับพิมพ์ตัว A เข้าไป ก็จะเจออย่างนี้นะครับ assistant ก็คือตัวบนเลือกตัวบนอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ลักษณะเดียวกัน ตัวบนก็จะเป็นตัวย่อตัวล่างก็จะเป็นตัวเต็มนะครับ ส่วนบรรทัดที่ส่วนช่องสี่เหลี่ยมถัดมา ให้เราพิมพ์ตำแหน่งด็อกเตอร์ในส่วนของภาษาอังกฤษให้เราพิมพ์ D ตัวใหญ่นะครับ D ตัวใหญ่ แล้วก็ R ตัวเล็กจุดนะครับ แบบนี้ แต่ตรงนี้มันพิมพ์แล้วมันไม่เด้งขึ้นมาเหมือนภาษาไทย ให้นิสิตพิมพ์ทั้งสองบรรทัดเลยหรือว่าพิมพ์เสร็จแล้ว copy มาวางก็ได้นะครับ อันนี้ พิมพ์เสร็จแล้ว copy มาวางอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ รายละเอียด ของ advisor เราแล้วว่าตำแหน่งทางวิชาการเป็นยังไงชื่อภาษาไทยเป็นยังไงชื่อภาษาอังกฤษเป็นยังไงนะครับ ต่อไปเรามาดูตรงนี้ต่อ ข้างล่างชื่อของ advisor เรานะครับ นิสิตสังเกตดูว่า ระบบจะ default email address มาให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนสำคัญของอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ เพราะว่าอาจารย์ที่ปรึกษาจะต้องเข้า email address และ approve ให้เราในแต่ละขั้นตอนนะครับระบบเรากำหนดอีเมลให้อาจารย์ที่ปรึกษามาเลยที่เป็นอีเมลของมหาลัยนะครับ สามารถใส่อีเมลเพิ่ม ถ้าเกิดอาจารย์ที่ปรึกษาไม่ได้ใช้อีเมลนี้ สามารถใส่อีเมลสำรองตรงนี้เข้าไปได้ด้วยนะครับ ในที่นี้ผู้สอนลองใส่อีเมล ที่เป็น Gmail เข้าไปดูอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นิสิตตรงนี้นะครับ สามารถใส่เข้าไปได้ แล้วก็ในส่วนของ mobile ระบบบังคับให้ใส่ด้วยก็ใส่เบอร์โทรเข้าไปนะครับ เบอร์โทรของ advisor ใส่เข้าไปนะครับอันนี้คือข้อมูลของอาจารย์ที่ปรึกษานะครับเราก็ใส่ไปครบแล้วเสร็จแล้วก็ให้คลิกปุ่ม Add Save Committee เราก็จะได้รายละเอียดของอาจารย์ที่ปรึกษาขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีอีเมลมีชื่อมีอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วลองนิสิตลองเอาเมาส์มาวนๆดูตรงนี้สังเกตดูนะครับเอาเมาส์มาวนดูตรงนี้ จะเห็น ไอคอนที่เป็นดินสอและไอคอนที่เป็นถังขยะไอคอนที่เป็นดินสอนิสิตสามารถคลิกเข้าไปเพื่อ edit ข้อมูลของ advisor เราได้ถ้าเกิดเรากรอกผิดนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้หรือตำแหน่งทางวิชาการของ advisor เราเปลี่ยนเราสามารถคลิกเข้าไปแก้ไขได้นะครับอย่างนี้ เราก็ไปแก้ไขแล้วเราก็เซฟได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือการ edit ชื่อ advisor นะครับ ต่อไปมาดูต่อ ในกรณีที่เราสอบ proposal 3บท นะครับเราก็จะต้องมี ประธานสอบกรรมการสอบอะไรพวกนี้นะครับวิธีการเลือกประธานสอบกรรมการสอบก็ทำลักษณะเดียว กับที่เราเลือก advisor เลยนะครับ นิสิตก็ลองไปทำดูขั้นตอนเดียวกับการเลือก advisor เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาร่วม ประธานกรรมการอะไรประมาณนี้นะครับก็ใช้วิธีเดียวกันเลยนะครับอันนี้คือในส่วนของ เมนู Committee นะครับ ต่อไปเมนู Biography เมนู Biography เป็นเมนูที่เอาไว้ใส่ประวัติผู้เขียนนะครับเอาไว้ใส่ประวัติผู้เขียน ตรง name นิสิตก็สามารถพิมพ์ชื่อเราเข้าไปได้เลยนะครับพิมพ์ชื่อเราเข้าไปได้เลย พิมพ์ชื่อเราเข้าไปได้เลยนะครับ Date of birth นะครับก็คือให้พิมพ์วันเกิดวันเดือนปีเกิดนะครับเราพิมพ์เข้าไปได้เลย สถานที่เกิดจังหวัดที่เราเกิดเราก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ แล้วก็ อันที่สี่ ตรงนี้ให้นิสิตพิมพ์ประวัติการศึกษาเราเข้าไปนะครับนิสิตอาจจะค่อยมาพิมพ์ทีหลังหรือว่าถ้ามีรู้แล้วก็อาจจะพิมพ์เข้าไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ผู้สอนสาธิตให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เราสามารถพิมพ์คร่าวๆไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวนิสิตค่อยกลับมาเติมทีหลังได้นะครับ อันนี้ผมพิมพ์ได้ประมาณนี้นะครับแล้วผมก็จะเซฟไปนะครับ นิสิตสามารถใส่เพิ่มอะไรไปได้เลยนะครับตามที่นิสิตต้องการตรงนี้ ต่อไปเมนู Template Setting Template Setting ในส่วนของ Electronic Form เมนู Template Setting เป็นเมนูที่เอาไว้ กำหนดค่าของ Template นะครับกำหนดค่าของ Template ที่เราจะเอาไว้เลือกเขียนงานวิจัยเรานะครับนิสิตสังเกตดูเมนู Template Setting จะมีอะไรบ้างที่เมนูแรก Template Language and Font Template Language and Font สังเกตดูว่าระบบเราพัฒนามาสามารถเขียนงานวิจัยได้สองภาษานิสิตสามารถเลือกได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ในที่นี้ เราเลือกที่เป็นภาษาไทยไปนะครับก็คลิกที่ภาษาไทยนะครับจะได้เครื่องหมายถูกสีเขียวมาอย่างนี้นะครับ ต่อไป theme font theme font ให้นิสิตเลือก Cordia New เลยครับอันนี้เราบังคับเลือกเลยนะครับจะได้เหมือนกันให้นิสิตเลือกที่ฟอนต์ Cordia New ไปเลยนะครับเลือกมาอย่างนี้ ต่อไป Page font size Page font size นิสิตสังเกตดูว่า page font size จะมีอะไรบ้างอันนี้จะเป็นการกำหนด ขนาดของตัวอักษรนะครับขนาดของตัวอักษรในส่วนของ template ที่เกี่ยวข้องกับหน้าตาดังนี้นะครับ Committee page ก็คือในส่วนของหน้าอนุมัตินะครับ Abstract ไทยก็คือในส่วนของบทคัดย่อภาษาไทยนะครับ Abstract English ก็คือในส่วนของบทคัดย่อภาษาอังกฤษ Acknowledgement ก็คือในส่วนของกิจกรรมประกาศนะครับ Biography ก็คือในส่วนของประวัติผู้เขียนนิสิตสังเกตดูว่าระบบจะ กำหนดขนาดตัวอักษรมาให้ที่ 16 point นะครับตรงนี้ก็คือเป็นขนาดมาตรฐานที่เราใช้กันก็คือ 16 point แต่นิสิตสังเกตดูตรงนี้ ให้นิสิตสังเกตดูตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Abstract ไทยและ Abstract English ทางบัณฑิตวิไลนะครับ แนะนำว่าให้นิสิตตั้งค่าให้เป็น 14 เลยนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้อง ทำให้บทคัดย่อภาษาไทยและภาษาอังกฤษให้มันอยู่ภายในหน้ากระดาษ A4 นะครับตรงนี้แนะนำให้นิสิตกำหนด ให้เป็น 14 ไปเลยทั้งไทยและอังกฤษนะครับกำหนดตามนี้เลยนะครับส่วนอันอื่นก็คือเป็น 16 ตามนั้นนะครับ ต่อไปในส่วนของ author ต่อไปในส่วนของ author นะครับ ตรง author นี้จะเป็นในส่วนของ การกำหนด สารบัญตารางแล้วก็สารบัญรูปภาพเพราะงานวิจัยของเราก็ส่วนใหญ่น่าจะมีตารางและก็รูปภาพนะครับวิธีการกำหนดตรง list of table เดี๋ยวเราจะมากำหนดสารบัญตารางกันนะครับตรง list of table ก็ให้คลิกที่ yes ไปครับถ้าเราต้องการกำหนดคลิกที่ yes ตรง heading นะครับตรง heading ให้เราพิมพ์คำว่าสารบัญตารางพิมพ์คำว่าสารบัญตารางไปครับ ตรงแคปชั่นนะครับให้พิมพ์คำว่าตารางนะครับ ต่อไปเรามาสร้างสารบัญรูปภาพกันเราจำเป็นต้องสร้างสารบัญรูปภาพเราก็คลิกที่ yes ไปนะครับตรง heading ให้พิมพ์คำว่า สารบัญ รูปภาพนะครับตามนี้เลยนะครับสารบัญรูปภาพตาม format เรา ตรงแคปชั่นนะครับตรงแคปชั่น ให้พิมพ์คำว่าภาพประกอบพิมพ์ไปเลยครับคำว่าภาพประกอบ อย่างนี้นะครับ เสร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ save ครับคลิกปุ่ม save นะครับ คลิกโอเคไปนะครับ อันนี้เราก็ เสร็จและในเบื้องต้นของการตั้งค่า template นะครับในส่วนของเมนู Electronic Form นะครับ ครั้งแรกที่นิสิตเข้ามาใช้งานนิสิตจะต้องมาตั้งค่าเบื้องต้น ในส่วนของ Topic Committee Biography แล้วก็ Template Setting ก่อนแต่นิสิตสังเกตดูว่าเมนูนี้จะเป็นเมนูที่เดี๋ยวเราจะต้องมาแก้ไขข้อมูลอะไรอีกต่างๆนานานะครับเดี๋ยวนิสิตก็ค่อยกลับมาใช้งานได้ต่อนะครับที่เมนูนี้ นะฮะ ต่อไป จะมาดูตัวอย่างในส่วนของ เมนู Electronic Form นะครับเมนู Electronic Form ที่ผมสาธิตให้ดูตรงนี้มันจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะฮะ ตอนที่ผมสาธิตให้ดูไปตรงนี้จะเป็นเมนู Electronic Form ในกรณีที่นิสิตยังไม่ได้รับการ approve ขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้เป็นเมนู Electronic Form ในกรณีที่นิสิตยังไม่ผ่าน Proposal ก็คือยังไม่ได้รับการ approve ขั้นตอนแรกก็คือตัว P ยังไม่เป็นสีเขียวคุยง่ายนะครับมันจะมีเมนูปรากฏอยู่4เมนูนะครับแต่เดี๋ยวผม จะไปสาธิตให้ดูในส่วนของ เมนู Electronic Form นะครับ ที่ ได้รับการ approve ขั้นตอนแรกไปแล้วก็คือ Proposal ผ่านไปแล้วนะครับมันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดู ในกรณีของเมนู Electronic Form ในกรณีที่ ได้รับการ approve ขั้นตอน Proposal ไปแล้วนะครับที่สังเกตดูในกรณีที่ได้รับการ approve ขั้นตอน Proposal ไปแล้ว จากเมื่อกี้นี้ที่ผมบอกว่าเป็นเมนู Electronic Form ที่ยังไม่ได้รับการ approve นิสิตสังเกตว่าจะมีแค่เมนูแค่4เมนูถูกไหมครับต่อไปแต่ว่า account เนี่ยที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยเป็นเมนูที่ได้รับการ approve ไปแล้วนิสิตจะสังเกตว่าจะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาอีก2เมนูก็คือเมนู Abstract และเมนู Acknowledgement นะครับ เมนู Abstract ก็คือเป็นเมนูที่จะต้องเอาบทคัดย่อมาใส่ตรงนี้นะครับการเขียนงานวิจัยบนระบบ iThesis นะครับจะต้องเอาบทคัดย่อมาใส่ไว้บนเว็บพอร์ทัลนะครับก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นิสิตก็พิมพ์เข้าไปนะครับ แล้วก็ ต้องใส่คำสำคัญเข้าไปหรือ keyword อย่างน้อย3คำนะครับตามรูปแบบนี้เลยนะครับ T เข้าไปแล้วก็คลิก add นะครับภาษาไทยแล้วก็อังกฤษนะครับ T เข้าไปแล้วคลิก add นะครับแล้วก็กด save ตรงนี้นะครับอันนี้เป็น วิธีการใส่บทคัดย่อนะครับ คือจะใส่ได้ก็ต่อเมื่อได้รับการ approve ขั้นตอนแรกไปก่อนนะครับทั้งไทยและก็อังกฤษอันนี้คือหน้าตา ของเมนู Abstract นะครับที่จะปรากฏหลังจากที่ได้รับการ approve ขั้นตอนแรกไปแล้ว อีกเมนูหนึ่งที่จะปรากฏขึ้นมาหลังจากการ approve ขั้นตอนแรกก็คือ acknowledgement ก็คือกิตติกาประกาศก็หลักการเดียวการใส่บทคัดย่อนะครับนิสิตก็พิมพ์เข้าไปหรือว่า copy มาวางก็ได้นะครับแล้วก็คลิกปุ่ม save เข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็น2เมนูที่โผล่ขึ้นมา หลังจากที่ได้รับการ approve ขั้นตอนแรกแล้วนะครับ